ถามไปไหน
จ๋าจ๋าจ๋าที
เอาไปไหนไปไหน เออ
จ๋าจ๋าจ๋า
จ้า เออ
ตา ตาตาตา
จ้า ตาไปซื้อข้าวมา ตาไปซื้อข้าวมาจ้า เออตาไปซื้อ
โอ้พูดอะไรมากมายลูก
จะ
วันนี้อึยังเนี่ย วันนี้ไม่อึเลยใช่ไหม โอ้ย เออพอมึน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 พอละมึน อ้าวยายไปหน่อย ยายไปหน่อย อายไหมล่ะ บ่นอะไรบ่นอะไร ยังไม่แก่เลยบ่นแล้ว ฮะบ่นอะไรครับ
หนูชวนตาคุยต่างหากอะนะว่าหนูบ่นได้ไงนะ
อ้าวหอมนะหยุดปากหอมหอมดอกไม้ก่อน
หนูชวนตาคุย
เฮ้ย ตาโยนอะไรใส่
หอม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 
อาปูเป้
หอม ไม่อาย